โอ้ยอะไรกันอีกครับนี้พรรคอนาคตไกลอนาคตอะไรกันอย่างเนี่ยโอ้ แค่พรรคก้าวไกลก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้วนะ มีการตั้งพรรคใหม่ขึ้นมาครับพรรคอนาคตไกล โอ้ใช้โลโก้สีแดงสีส้มมาผสมกันแล้วก็วนกันเป็น infinity เป็นเลขแปด แต่ปรากฏว่าพรรคก้าวไกลบอกไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกับพรรคนี้เลยไม่ได้ตั้งไว้รอตอนยุบพรรคเลยนะไม่เกี่ยวกัน ว่าอย่างนั้น เออ นะครับซึ่งปรากฏคนกลุ่มไหนก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มแดงอกหักหรือเปล่าตั้งออกมาเพื่อที่จะได้ออกมาอยู่เป็น ไม่อยากจะไปอยู่พรรคส้มก็เลยอยู่พรรคอนาคตไกล <laughs> นะฮะเออดูสิครับเนี่ยตั้งชื่อพรรคอะไรอนาคตไกลเอาระหว่างอนาคตใหม่กับก้าวไกลมาผสมกันเพื่อหวังว่าเลือกตั้งคราวหน้าจะได้ส้มหล่น นะคนจะได้เข้าใจผิดอ๋อเป็นพรรคก้าวไกลหรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะมันมีปรากฏการณ์ตั้งชื่อแบบใกล้เคียงอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าได้ด้วยนะมันมีพรรคที่มันได้ด้วยนะ เออ พรรคเพื่ออะไรไทยอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับมันตั้งชื่อใกล้เคียงกันเนี่ยนะ เออแล้วมันได้เลย อืม นะ โอ้โห นะครับแม่งานนี้นะสนุกสนานกันเลยตั้งพรรคกันอะไรก็ไม่รู้ต่อไปมันจะมีพรรคอะไรผสมกันใหม่อีกไหมอย่างเช่นพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเป็นพรรคภูมิใจเพื่อไทยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะเออหรือว่านะครับตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์กำลังจะละส่ำละส่ำยุบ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 อะไรแล้วนะครับ นะพรรคประชาธิปเพื่อไทยอะไรอย่างเงี้ย เออ นะ ตั้งกันโอ้สนุกสนานกันเชียว นะฮะ ก็เลือกตั้งคราวหน้าก็ไม่รู้จะมีพรรคอนาคตใหม่อีกหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวก็พรรคก้าวไกลอีกหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวก็โดนยุบ นะครับเออก็ไม่แน่ก็อาจเขาอาจจะไปตั้งพรรคใหม่รอก็ได้ นะก้าวไกลกว่าเดิมอะไรเงี้ยป่ะพรรคอนาคตดีกว่าเดิมอะไรอย่างงี้มั้ง เออ นะตั้งชื่อพรรคแต่ละอันนะฮะแอดมินก็อยากจะไปตั้งพรรคเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ ช่วยตั้งชื่อพรรคให้แอดมินหน่อยดิ <laughs> นะพรรคไกลผู้ไกลคนอะไรเงี้ย <laughs> นะครับชื่อพรรคอะไรดีนะ เออพรรคอินดี้อย่างเงี้ยเหรอเนี่ย เออนะครับเผื่อคนจะเลือกมั่งเผื่อคน นะถ้าถ้าพรรคแอดมินไปตั้งโอแต่ว่าตั้งพรรคการเมืองนี่มันต้อง อันนี้นะต้องมีสาขาพรรคต้องมีเลขาพรรค ต้องมีอะไรเลอิรันยิกอะไรอะตำแหน่งเยอะแยะ นะครับพรรคการเมืองนี่ไม่ใช่ว่าจะตั้งกันง่ายๆนะ เออ โอ้มันต้องมีทีมงานมันต้องมีอะไรเยอะแยะไปหมด นะครับมันต้องมีทุนอะมาง่ายๆนะมันต้องมีที่ตำเขาเรียกว่าอะไรที่ทำการพรรคอะไรอย่างนี้ นะครับก็ไม่รู้ว่าคนพวกนี้เขาไปตั้งพรรคได้ทุนสนับสนุนมาจากไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ เออ เนี่ย ตั้งพรรคนี่ ต้องใช้เงินสูงครับนะต้องใช้เงินสูงไม่ใช่ไม่ใช่น้อยๆนะ เออ แอดมินก็จะไปตั้งพรรคเองนะตั้งพรรคอะไรดีอะนะ <laughs> พรรค พรรคมอเตอร์ไซค์อินดี้นะ <laughs> นโยบายคือนะครับอ่า อะไรอ่ะ อ่า มอเตอร์ไซค์ขึ้นทางด่วนฟรีอะไรอย่างเงี้ยแบบนะเออจริงๆประเทศไทยควรจะขึ้นทางด่วนฟรีนะเพราะว่า ประเทศอื่นเขาออกแบบมาให้มอเตอร์ไซค์ขึ้นทางด่วนได้ นะเออไปไปทำดำเนินการเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะ นะครับไปขี่ในถนนหลวงได้อะไรเงี้ยตำรวจจะได้ไม่จับไม่ไถสักทีนะ เออ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์ อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ